ผมจะพามาดูน้ำยางนะครับ ฝนตกออกดี โอ้ อาชีพสร้างรายได้ นี่ออกนิดเดียว อันนี้ก็ออกนิดเดียว อันนี้ออกนิดเดียว ยางมีราคาแต่น้ำยางไม่ออก เพราะมันแล้งเหลือเกิน มาดูต้นนี้นะครับ กรีดสามสี่มีด ได้น้ำยางนิดเดียว อันนี้ต้นใหญ่หน่อย จะได้เยอะหน่อย อันนี้ต้นใหญ่จะออกเยอะหน่อย เกือบเต็มถ้วย แบบนี้ ถ้วยละ 1 กิโล อันนี้ออกเยอะหน่อย ตอนนี้หยอดน้ำกรดนะครับ พาท่านมาชมน้ำยาง ตอนนี้หยอดน้ำกรดกำลังจะแข็ง ประมาณ 2-3 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์จะได้ไปขาย พอหลังจากขายแล้วก็ <coughs> กรีดเอาน้ำไปขายน้ำยางส่งโรงงาน